Skintific 5X Ceramide Barrier Moisture Gel นะครับผมตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องผิวแห้งผิวอ๋อนี่
อืม
ผิวแห้งผิวชุ่มชื้นนะทำให้ผิวชุ่มชื้นครับผมเสริมสร้าง skin barrier ทำให้
อืม
มีปราการผิวที่แข็งแรงปราการผิวที่แข็งแรงก็เป็นพื้นฐานที่ดีของผิวที่ดีครับผมใช่ต่อมาตัวนี้ครับผมจะเป็นเขาเรียกว่า
อ่า โอ้โห
Skintific MHH ใน Niacinamide นะครับจะช่วยเรื่องความสว่างกระจ่างใสนะครับแล้วก็รอยพวกรอยดำรอย
อ่า ค่ะ รอยดำรอยแดง
แดงใช่ครับก็จะช่วยตัวนี้ครับแล้วก็อันสูตรใหม่ล่าสุดของเราเลย
สูตรใหม่ล่าสุด
ใช่จะเป็น Skintific 5 X Ceramide แต่ว่าจะเป็น Light Texture ครับก็คือแบบว่า
อ่า
จะมีความเนื้อบางเบาขึ้นใช่ทาแล้วสบายผิวทาแล้วแบบว่าซึมอย่างหน้าเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่
เนื้อเบากว่า ตัวเนี้ยถ้าเป็นพอเป็นเนื้อ light ๆเนาะเขาก็จะเหมาะสำหรับคนผิวมันใช่ไหมคะน้องโฟร์
ใช่ใช่ครับผมเหมาะสำหรับคนผิวมันเนี่ย normal to oily skin เนี่ยเขาเขียนไว้อยู่ใช่
Essence คือเป๊ะมากนะคะ
Yes sir
yes โอเคเลิศมากนะคะ BA คนนี้เลิศไหมเราว่าเราเลิศไหม
เลิศมากโอ้โหเก่งไหมภายใน 20 วินาที
เอ้ยภายใน20 วินาที
สามารถ ฝากได้ 3 สูตรเลย
ใช่ฝากได้3สูตรเลยนะโหสมกับเป็น BA สุดหล่อของเรามากๆขอบคุณค่ะ ใช่ อะสำหรับตอนนี้นะคะก็หน้าขาวไหมโอ้โหสว่างกระจ่างใสเลยทีเดียวใช่นะคะสำหรับมอยฟ้ามอยชมของเราก็ฝากด้วยนะคะทุกคนคะขอย้ำอีกครั้งหนึ่งเลยว่าซื้อ1เซตนะคะจะได้รับโหอาจจะยังนะ
หน้าผมขาวมาก สว่างกระจ่างใสเลยทีเดียว โอเค ครับผม แถม 100 เซต ล้อเล่นล้อเล่น โอ้โหขาดทุน
อาจจะยังนะ
ซื้อหนึ่งเซตแถมเท่าไหร่ครับ
ซื้อ1เซตนะคะจะได้รับ1สิทธิ์เลยในการทั้งได้ลุ้นรับวิดีโอคอลกับน้องโฟร์หลังจบไลฟ์นี้นะคะ3ท่านแล้วก็จะมีอีก7ท่านเนี่ยจะได้รับโปสการ์ดพร้อมลายเซ็นสดของน้องโฟร์กันด้วยใช่คือคุ้มค่ามาก
อ่า คุ้มค่าคุ้มราคา
ใช่คุ้มค่าคุ้มราคามากนะคะสำหรับตอนนี้เลยนะคะพี่ก็อยากจะถามแบบว่าเห็นน้องโฟร์อะทำงานหนัก
ใช่ ครับผม ครับผม
คือเราดูแลผิวหน้าของเรายังไง
ครับผมก็ผมรู้สึกว่า ก็เนี่ยแหละมี Skintific มาช่วยครับเพราะว่า
อื ม
ก็ ความชุ่มชื้นมันก็สำคัญสำหรับใบหน้าเราอะไรเงี้ยถ้าปล่อยให้ใบหน้ามันแห้งกร้านอะไรเงี้ยก็แต่ก่อนผมก็ไม่ได้ค่อยได้ดูแลตัวเองอะไรเงี้ยก็จะปล่อยไม่ค่อยทาครีมให้หน้ามันตัวเองมันแห้งอะไรเงี้ยแต่ว่าพอได้รู้จัก
ค่ะ แห้งกร้าน อื ม ค่ะ
Skintific แล้วก็ทำให้ เราดูแลตัวเองมากขึ้นแล้วก็ ในวันไหนที่แบบว่าไม่อยากให้หน้าแห้งอะอยากให้หน้าชุ่มชื้นตลอดเวลาอะไรเงี้ยก็บำรุงด้วย
อืมแบบ
Skintific ที่หลายสูตรเลยครับก็
อืม
คละๆกันอะไรเงี้ยอยากห่น้าสว่างกระจ่างใสขึ้นก็ใช้สีชมพูอะไรเงี้ยใช่
ใช แล้วปกติเราจะแบ่งใช้ยังไงระหว่างสีฟ้ากับสีชมพูคะน้องโฟร์
ก็ถ้า แล้วแต่ครับก็อาจจะเป็นตอนเช้าอาจจะเป็น
แล้วแต่
ตัวสีฟ้าก็ได้ตอนกลางคืนก็อาจจะเป็นสีชมพูก็ได้ใช่ตื่นมาหน้าจะได้
สีฟ้า
bright ขึ้นอย่างเงี้ย
หน้าก็จะได้ไบรท์แบบน้องโฟร์เลยนะคะทุกคน่ค่ะ
ใช่ ใช
ก็คือเอาง่ายๆเลยคือตอนนี้อยู่แบบตรงนี้ค่ะ ไม่อยากใกล้เลยเพราะว่าออร่ามันพุ่ง
ทำไม โอ้โห
ออร่ามันจ้าซะเหลือเก
ตายแล้ว มันิจ้าซะเหลือเกินเหรอ่
น ใช นะคะมันจ้ามากๆเลยนะคะอ่ะแล้วทีเนี้ยค่ะน้องโฟร์ค่ะ พอถึงจุดนี้แล้วอะเราได้ร่วมงานกันจนแบบครบ1
ครับผม
ปีแล้วกับทางแบรนด์นะคะ
ครับผม
คือความประทับใจมีให้กันอยู่แล้วพี่ว่าความประทับใจความสนุกสนานแบบ
ครับผม
enjoy ไหม
สนุกนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าทีมงานเบื้องหลังแล้วก็ดูแบบสนุกสนานดู enjoy ดีอะไรเงี้ยนะจากสังเกตได้จากตอนไลฟ์หรือว่าตอนแบบว่ามีอีเวนต์อะไรเงี้ยแล้วเขาก็มาแล้วก็หรือว่าตอนเบื้องหลังการถ่ายทำอะไรเงี้ยก็สนุกดีแล้วก็รู้สึกว่าเขาอบอุ่นดีครับก็เป็นกันเองดีใช่ครับ
ค่ะ เห็นไหมล่ะทุกคนเป็นกันเองมากๆเลยนะคะ
สนุกดี ใช่ล่าสุดนี่ก็เพิ่งไปถ่ายตัวใหม่มาอะไรเงี้ยใช่แล้วก็แล้วก็บรรยากาศก็เหมือนเดิมสนุกดีเหมือนเดิม
ถ่ายตัวใหม่ ใช่ตัวใหม่ของเรานะคะก็ที่น้องโฟร์พูดถึงไปตอนแรกเลยค่ะทุกคนค่ะก็จะเป็นตัว moisturizer นะคะตัวนี้เลยเขาจะเป็น
ใช่แล้ว
light นะคะเป็นเนื้อ light เนื้อที่มีความแบบเหมาะสำหรับคนผิวมันนะคะใครที่เป็นคนผิวมันแล้วกำลังมองหา moisturizer ที่ช่วยเติมน้ำเติมความชุ่มชื้นกักเก็บความชุ่มชื้นและที่สำคัญเลยไม่พลาดเลยนะคะที่จะเป็นแบบได้ผิวที่แข็งแรงเนี่ยก็แนะนำเลยนะคะสำหรับตัว moisturizer ตัวนี้เลยนะคะจะเป็นสูตร light texture นะคะทุกคนค่ะอ่ะน้องโฟร์ได้ลองสูตรนี้หรือยัง
ลองแล้วครับผม
เป็นยังไงบ้าง
ใช่ผมรู้สึกว่ามันก็เป็น texture อีก texture ที่ชอบเพราะว่าผมก็ชอบความบางเบาอะไรเงี้ยพอยิ่งทาไปมันซึมเร็วมากครับแล้วก็สบายผิวสบายหน้าอะไรเงี้ยใช่
อ่ะพูดขนาดนี้แล้วเรามาลองเนื้อกันไหมคะ
ได้ครับผม
เรามาลองเนื้อกันอ่ะเดี๋ยว MC 1นะคะน้องโฟร์1อ่ะ
ได้ครับผม
เริ่มก่อนเลยนะคะเราจะลองเป็นตัวเนื้อมอยฟ้าก่อนเลยนะคะไฟเอ็กซ์เตอร์ไมของเรานั่นเองนะคะ
ได้เลย นี่
นี่เลยออกไหมคะ
เขาเรียกว่าอะไรนะครับ swatch
swatch swatch texture ของเนื้อว้าวเนื้อ light มากเนื้อมีความแบบเป็นยังไงบ้างคะเนื้อ
อืม นี่
นี่เลยชุ่มชื้นเลยใช่แล้วคือแบบตัวนี้กักเก็บความชุ่มชื้นดีมากนะคะทุกคนนี่เราเดี๋ยวจะเปรียบเทียบแบบนี้ดีกว่า
ชุ่มชื้นเลยเห็นไหม นี่ ผิวเด้งชืดๆครับผม
ตัว light texture ตัว light texture เดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบกับตัวเนื้อ light texture ของเราดีกว่าค่ะว่าแบบเฮ้ยเนื้อมันบางเบากว่าขนาดไหนโอ้โห
นี่
น้องโฟร์ลงเยอะมากนะคะทุกคนค่ะ
ง่ายลงเยอะมาก
น้องโฟร์ลงเยอะมาก นี่ลงเยอะขนาดนี้นะคะแต่เขาก็ซึมซาบลงสู่ผิวได้ไวนะคะแล้วที่สำคัญให้ความชุ่มชื้นด้วยนะคะตัวนี้สามารถแต่งหน้าต่อได้ไม่รบกวนเมคอัพด้วยนะคะทุกคนค่ะ
ใช่แล้ว
คือคุ้มมากๆเลยนะถ้าวันนี้แบบว่ามัมหมีนะคะได้จัดเซตนี้ไปนะคะทุกคนค่ะเพราะว่าอย่าลืมนะว่าตัวนี้นะคะถ้าเกิดว่าสั่งซื้อสินค้าภายในไลฟ์นะคะ1ชั่วโมงเวลาแค่1ชั่วโมงเท่านั้นนะทุกคนค่ะ
หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะครับทุกคนค่ะ
ใช่น้องโฟร์อยู่ถึงกี่โมงดีวันนี้
อยู่ถึงตี 4ครับ
โอ้โห ขอหมอนกับเสื่อได้เลยค่ะ ให้ FC ได้เลยนะคะทุกคน เอาพอใจ
เดี๋ยวให้แม่มาเปลี่ยนไม้ครับให้แม่ปุ๋ยผม
ให้แม่ปุ๋ยพูดได้ทั้งคืนเลยนะ
ทำให้ ใช่พูดได้ทั้งคืนทั้งวันครับผมคนนั้นใช่ครับผม
จริง เพราะว่า พี่เคยแบบว่าแบบเข้าไปดูแบบไลฟ์แม่ปุ๋ยอยู่
อืม ใช่ครับเขาก็พูดอย่างนั้นน่ะพูดจนพี่ง่วงพี่ต้องกดออกไปเอง
ก็คือ อุ้ยพี่ตื่นเต้นมากนะ
พูดจน เขาเรียกว่าพูดจนคนดูกลัวแล้วหนีออกไปเลย เก่งมากแม่ผม
แล้วน้องโฟร์ได้แบบเขาเรียกอะไรนะยีนตรงนั้นมาไหม
โอ้ยอย่าเลยดีกว่าครับ <laughs> ไม่เท่ากันครับ <laughs> ให้ผมพูดอย่างนี้ดีกว่าใช่ครับผม
แต่ว่าแอบมีคนเรียกร้องมา
เรียกร้องว่า
แฟนคลับเรียกร้องมาว่าไหนๆก็มาไลฟ์กับ Skintific อีกรอบแล้วอยากฟังน้องโฟร์พูดภาษาอีสานอีกแล้วค่ะ
ครับผม โอ๊ยเอาพูดอีกแล้วเหรอ
พูดอีกแล้ว คือเป็นมีมไปแล้วไงคะรอบนั้น
โอ๊ยพอดีเป็น แบบ international
โอ้
ก็เลยพูดไม่ได้สำเนียงอีสานก็ไปเท่าไหร่ yes
หน้าก็ go inter ขนาดนี้
yes sir yes sir man boy
แมนปะคะ เออ อ่ะมามีค่ะอยากให้น้องโฟร์พูดคำว่าอะไรดีกว่า
พูดคำว่าอะไรอ่ะพูดมา
พูดคำว่าอะไรดีนะคะ อุ้ยมีแต่คนบอกว่าเมาแม่ละ
เมาแม่
เมาแม่เมื่อกี้เราเมาแม่
ไม่ได้เมา
เออ
ครับ บอเมื่อยบอเขาเอื้ออ๋อเอื้อยเหรอ
เอื่อยเอื่อยครับ
โอ้ยเคย เอื้อยครับ
อุ้ย
เอื้อยครับ
เฮ้ยเราทำเสียงอ่อนๆไหมอ่ะน้องโฟนมองกล้องเลย
ได้ครับ เอื้อยครั
เออ
บ อ่าอ่ะพูดอะไรพูด
อ่ะยังไงต่อดีอ่ะไงครับ
เอื้อยครับรักโฟร์บอคร
เอ้ยั
บ
อันนี้
ฮักบอฮักฮักบอฮักคร
FC ไม่ได้บอกนะ เอั
บ้เออฮักบอ
ย หักบอแบบนี้หักบอ
ใช่
<laughs> น่ะหักปานิกก็ต้องหักตัวค่ะเห็นไหมคะ
เนอ
อุ๊ยอู้กับเมืองก็คือจะพูดแบบว่าสี่ภาคกันเลยนะคะตอนนี้
ผมได้บอ
อู้กับเมือง MC ก็ไม่สามารถอู้กับเมืองได้เหมือนกัน
ครับผม
น้องโฟนอู้กับเมืองได้ก่อน
อู้กับเมืองไม่เป็นกินแต่ไส้อั่วเป็นอย่างเดียว
ทุกคนไส้อั่วจะหมดนะทีเนี้ยถ้าน้องโฟร์พูดคำว่าไส้อั่ว
ไม่หมดหรอก ไม่หมดหรอก
อ่ะโอเคค่ะทุกคนค่ะก็อย่าลืมนะคะมีสิทธิ์ลุ้นนะลุ้นทั้งได้วิดีโอคอลกับน้องโฟร์ค่ะแล้วก็ลุ้นทั้งในเรื่องของการได้รับโปสการ์ดพร้อมลายเซ็นด้วยนะคะทุกคนค่ะคือถ้าวิดีโอคอลเนี่ยก็จะได้รับ3รางวัลเลยค่ะน้องโฟร์แบบสุด exclusive เลยที่จะได้คุยกับน้องโฟร์คนละ1 นาที
ใช่ครับ ครับผมอ๋อเหรอ ดีเลยครับ
คือน้องโฟร์เตรียมไว้อย่างว่าเราอยากจะคุยอะไร
เตรียมมาแล้วครับเตรียมมาจากบ้านแล้วครับผม
น้องโฟร์เตรียมมาจากบ้านแล้วด้วย
ใช่นอนฝันแล้วฝันอีกว่าจะคุยอะไร
เอ้ยฝันแล้วฝันอีกทุกคนเอางี้นะถ้าใคร เอา
ครับผม
ครับไปต่อกันเลยนะคะถ้าใคร
ครับเอ้ยครับ
ใครเลี้ยงน้องโฟร์คะทุกคน อ่ะสำหรับตอนนี้นะคะคือถ้าใครที่แบบว่าอยากจะคุยกับน้องโฟร์นะทุกคนค่ะอย่าลืมนะที่จะกดสั่งซื้อก็คือ1เซตรับ1สิทธิ์นะคะถ้าอยากมีสิทธิ์มากก็ต้องแบบว่าซื้อหลายๆเซตนะคะทุกคนค่ะแล้วก็ใครที่ไม่ได้รับแบบว่าวิดีโอคอลกับน้องโฟร์เนี่ยก็ไม่ต้องเศร้าใจเพราะว่าเรายังจะมีตัวโปสการ์ดพร้อมลายเซ็นสดด้วยนะคะทุกคนค่ะ
อ่า ครับผม อย่าลืมเลย ครับผม ครับผม ใช่นี่เต็มเลย
ใช่เต็มแอบ spoil แอบ spoil นะคะใช่อ่ะกดกันด่วนๆเลยนะคะถล่มตะกร้ากันเข้ามาได้เลยนะคะทุกคนนะตอนนี้โปสการ์ดก็อยู่ตรงนี้แล้วค่ะน้องโฟร์
ใช่ อ่า
โปสการ์ดอยู่กับเราตรงนี้แล้วคือเดี๋ยวน้องโฟร์เนี่ยพี่
เซ็นเหรอครับ
ใช่พี่จะให้น้องโฟร์เซ็น
เฮ้ยอันนี้มันเป็นรูป exclusive นี่ดิเป็นรูปโฟร์ถอดเสื้อ
เฮ้ย
ถอดเสื้อไม่มีไม่มี
เฮ้ย อ่ะ ใช่เดี๋ยวนะช่วงที่ระหว่างที่น้องโฟร์เซ็น คือไม่ใช่ว่าหม่ามีในไลฟ์อ่ะใจบดีอย่างเดียวนะ
เออ
ทั้งห้องส่งตอนนี้ค่ะเริ่มหวั่นๆแล้วนะคะอ่ะตอนที่น้องโฟร์เซ็นช้าๆลูก
อ๋อเซ็นช้า
เซ็นช้าๆลูกเซ็นช้า
เซ็นช้าๆมันจะเป็นลายมืออะพี่มันจะไม่ใช่ลายเซ็น
ๆอ๋อ โอเค
ใช่
โอเคก็ถูกของน้องโฟร์นะคะอ่ะโฟร์น่ารักอ่ะโฟร์อันนี้น่ารักคือตอนนี้ค่ะในไลฟ์ถล่มมากน่ารักเกินนะคะว่าวไปเรื่อยบักหลาหน่อยเขาว่า
เขาว่าเอาไว้เรื่อยบ่
ว่าวไปเรื่อยบักหลาหน่อยเขาว่า
โอ้ยยังบ่ทันฟังยายปุ๋ยเลย ยายปุ๋ยเว้าไปเรื่อยกว่าอีก
อ่ะทุกคนค่ะเม้นกันมาได้เลยนะอ่ะเดี๋ยวนิกแวะส่องแฮชแท็กก่อนดีกว่าแวะส่องแฮชแท็กกันก่อนเลยนะคะว่า
ครับผม
วันนี้นะคะเสร็จแล้วเหรอลูก
เสร็จแล้วพี่แป๊บเดียว
โอ้โห
แป๊บเดียวมัน exclusive ไงมันนิดเดียวมันแค่10 อัน
โอเคแค่ 10
มันแบบแค่เอ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ้าว
7 7 ลูก 7 อันนี้เผื่อ
อ๋อเผื่อไว้เฉยๆโอเค
ไว้เผื่อไว้เผื่อไว้ลูกเผื่อไว้อ่ะนี่ไงเขาบอกว่า
โอเคโอเค เขาบอกว่าอะไร
นี่ไงเขาบอกว่าเขาก็พูดอยู่อย่างนั้นน่ะเขาเรียกว่าพูดจนคนดูกลัวและหนีออกไปเลยอ๋อเป็น feel เมาแม่
ใช่ใช่ใช่
เป็น feel เมาแม่อุ้ยเดี๋ยวพี่เลือกดีกว่าน่ารักขนาดนี้กดเข้าไปดูไลฟ์รู้เป็นผู้โชคดีกันครับมาหมีทุกคน
ครับผม
นี่เลยนะคะอ่ะฝากแฮชแท็กแล้วก็แบบเชิญชวนอีกสักรอบดีไหมคะน้องโฟร์
ครับผมฝากแฮชแท็กนะครับ Skintific Live X4 ด้วยนะครับผมใช่พิมพ์กั่นมาใน
ใช
Twitter ใน X นะครับผมก็
ใช่เลย
พูดคุยกันได้ครับผมมีอะไรถามก็ถามได้ครับผม
พูดคุยกันได้ ถามได
ใช่ครับผมอยากถามอะไร
้ ถามได้ตอบ
ถามได้ตอบได้ครับผมใช่
ถามไม่ได้ตอบ
ถามไม่ได้ก็อย่าถามครับผม
โอ้โห โอ้โห
เราเล่นอ่ะยาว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 
อ๋อหยอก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 
เฮ้ยพี่สวยขึ้นนะเนี่ยไปทำอะไรมา เขาเรียกว่าตบหัวแล้วลูบหลัง อะไรนะ
ไม่เป็นไรลูกพี่แก่แล้ว
หยอกหยอกแซวแซวพี่เขาน่ารักดีใช่ไหมพี่เขาไม่ได้คิดอะไรน่ารัก
ใช
ใช่แต่พี่สวยขึ้นจริงนะพูดจริง
่ พี่ใช้มอยฟ้ามอยชมไงคะ
โอ้โห
ใช้มอยฟ้ามอยชมเลย
ออก อย่างเดียวก็สวยขึ้นได้เลย
ใช่เพราะว่าคือตัวเนี้ยมันครบตรงที่อ่ะผิวของเราเนาะปกติอ่ะจะขาดมอยเจอไรเซอร์ไม่ได้เพราะมอยเจอไรเซอร์มันเป็นตัวที่เติมน้ำแล้วก็กักเก็บความชุ่มชื้น
อ่า อืมจริง ใช่ ใช่
ถ้าหน้าเรามีความชุ่มชื้นหน้าเราก็จะมีความยืดหยุ่น
ใช่
มันก็จะแก่ช้า
อืมใช่ครับผมถูกต้องแต่สวยขึ้นจริงนะเนี่ย
คือ อุ้ยไม่ไหลแล้วค่ะปิดไหลเลยอ๋อหยอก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 นะคะอ่ะ
โอ้ย
คือคิดบ้ายอนิดนึงค่ะต้องขอประทานอภัยอ่ะให้น้องโฟร์แวะอ่านคอมเมนต์ดีกว่า
โอเคได้
แวะอ่านคอมเมนต์ดีกว่านะคะน้องโฟร์น่าจะสายตาดีกว่าพี่
ชอบของร้านนี้มากๆนี
โอ้โห
่ อ่าจะได้หน้าเด็กมาหมีกดแล้วนี่
นี่มามีกดแล้วด้วยนะคะ
โอเคคิดถึงน้องโฟสสวัสดีจ้าได้นอนยังครับมีใครอยากถามอะไรไหมเดี๋ยวจะตอบคำถาม
ได้อ่ะทุกคนค่ะมีใครอยากถามอะไรโฟร์ไหมคะมีใครอยากถามอะไรโฟร์ไหมสามารถนะคะคือดันเม้นเข้ามาได้เลยเดี๋ยว MC จะอ่านให้แล้วเดี๋ยวน้องโฟร์จะตอบแต่อันเนี้ยคือไม่ได้เป็นใน part เกมนะทุกคนไม่ได้เป็นใน part เกมนะเรายังไม่ถึงเกมเลย part เกมน้องโฟร์อยากเล่นเกมหรือยัง
แล้วพาร์ทเกมคืออะไร อยากเล่นแล้ว
อยากเล่นแล้วคือเราพร้อมเล่นเกมเลย
พร้อมเล่นเกมมากสุดๆจุด
เราว่ามัมมี่จะรู้ใจเรามากน้อยแค่ไหน
ๆมามีรู้ใจอีกแล้วเหรอ
ใช่มัมมี่จะรู้ใจเรามากน้อยแค่ไหน
โอเค ผมว่าก็อาจจะเดายากนิดหน่อยพอดีเป็นคนซับซ้อนซ่อนเงื่อน
เฮ้ย เต็มร้อยเราให้เท่าไหร่
เต็มร้อยหมายถึงซับคนซับซ้อนเหรอ
ไม่เต็มร้อยที่แบบมัมมี่จะทายเราถูกเนี่ย
อ่าให้สัก20%
เฮ้ยมัมมี่ทุกคนค่ะคือเอางี้นะน้องโฟร์ให้เราแค่
ใช่ครับ
20% นะเต็มร้อยนะทุกคนยอมเหรอทุกคนยอมเหรอคะทีเนี้ยเรามาดูในเรื่องของการเล่นเกมกันดีกว่าเกมวันนี้ค่ะน้องโฟร์ค่ะจะเป็น
ใช่ ครับผม
this or that
This or that โอ้โหสองอย่างใช่ไหม This or that เลือกสอง่อย่าง
yeah ใช ให้เลือกแต่ว่าน้องโฟร์อ่ะเขาจะเป็นคนเลือก
ครับผม
แต่มัมมี่อะค่ะสามารถดันเม้นขึ้นมาได้เลยนะว่าคือเราจะทายอะไรบ้างเราจะทายถูกไหมอะไรยังไงนะคะทุกคนค่ะมาเรามาเริ่มกันเลยนะคะเดี๋
อืม เรามาเริ่มกันเลยค่ะ
ยวขอให้ทีมงานใช่ขอให้ทีมงานเตรียมไว้บอร์ดให้หน่อยค่ะ
โอเคอ๋อผมต้องเขียนใช่ไหม
ใช่ใช่พี่จะให้น้องโฟร์เขียนในไว้บอร์ดนี้เลยนะคะเราจะมาดูลายมือที่ไม่ใช่ลายเซ็นกันแล้วนะคะรอบนี้
โอเค ใช่
ใช่เลยใช่เลยนะคะทุกคนค่ะ ใจเย็นนะลูก
ได้ครับผม
ทุกคนอยากรู้ไหมล่ะว่าโฟร์เขียนว่าอะไร
มีคำถามอะไรไหมครับ อ้าวอยากรู้จริงๆเหรอ
อยากรู้ไหมล่ะว่าโฟร์เขียนว่าอะไร
เอ้า
นี
โอ้ย หรือว่าจะไม่ถาม
่เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะอ่ะเรามาเริ่มกันคำถามก่อนเลยนะคะทุกคน แทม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 ทุกคนเตรียมเม้นมานะคะเม้นมาได้เลยนะเดี๋ยวก่อนที่เราจะเฉลยว่าน้องโฟร์ตอบว่าอะไรอะค่ะเดี๋ยวนี้จะแบบว่าอ่านเม้นของทุกคนด้วยนะคะ คือตรงนี้อ่ะจะเป็นแบบ this or that เนาะเกมเนี้ยซึ่งให้โฟร์ค่ะเขียนคำตอบลง ในกระดานนะคะ ทุกคนค่ะแล้วก็แฟนคลับที่ดูไลฟ์อยู่เนี่ยตอบคำถามผ่านช่องทางแบบว่าในไลฟ์สดนี้เลยนะคะ โอเคไหมเอ่ยนะคะซึ่งจะให้เวลาจริงๆแล้วอ่ะเราจะมีเวลา 15 วิแต่เนื่องจากไลฟ์อะค่ะมันมีความ delay เนาะทุกคนเนาะเราก็จะแบบว่าเอาตามแบบว่าพอสังเขปนะคะเราจะให้น้องโฟร์ทเนี่ยชูป้ายเลยว่าใจหม่ามี้นะคะเดาใจน้องโฟร์ทถูกหรือไม่นะคะ โอเคไหมเอ่ยอ่ะคำถามแรกค่ะน้องโฟร์ทค่ะระหว่าง
ครับผม ได้ครับ ระหว่าง
เกมและกีฬาค่ะ
ไม่ยากเลยครับ
ทุกคนว่าน้องโฟร์ทจะตอบว่าอะไร
นี่ครับ
ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆเราให้ชาวหม่ามีตอบมาก็เอาอันนี้ซ้อ
อ๋อ อ๋อซ้อมโอเค
มอันนี้ซ้อ มเห็นไหมล่ะซ้อมซ้อมซ้อม
ซ้อม ซ้อม ซ้อมซ้อม
ซ้อมนะคะไม่เป็นไรกฎกติกาของเรามันดิ้นได้
โอเคซ้อม โอเคโอเค โอเคครับ
ใช่ไหมคะอ่ะเมื่อกี้ซ้อมนะคะ ทุกคนค่ะไม่แต่เมื่อกี้น้อง
ซ้อมว่าต้องรอก่อน
เห็นไหมล่ะแต่ว่าหม่ามีตอบถูกนะ
ผมว่ากีฬานะเพราะว่ากีฬาเป็นยาวิเศษ
กีฬา ห้าให้ห้าให้
ใช่ใช่ ไม่งงแต่ว่า
ไม่งงแต่
งงนิดนึง
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
กีฬาเป็นยาวิเศษใช่ครับเพราะว่า
โอเคอ่ะเราไปที่คำต่อไปกันดีกว่าค่ะแต่ว่ารอบนี้เดี๋ยวรอให้มัมมี่นะแบบว่า
ได้เลยครับ
เมนมาก่อนนะโอเคไหมคะน้องโฟร์ค่ะโอเคระหว่างแมวนะคะกับสุนัขน้องโฟร์จะเลือกอะไรคือถ้าข้อนี้ใครตอบผิดอ่ะ
ได้ครับผม
คือบอกได้แล้วนะ
ใช่ครับ
ใช่ครับเพราะว่าคือน้องโฟร์นะเขาจะมี สุดที่รักของเขาอยู่
ใช่แล้ว
เป็นลูกของน้องโฟร์เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ทุกคนตอบมาแล้วตอบมาแล้วค่ะทุกคนตอบว่าแมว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 แม
และโฟร์ตอบว่า
ว ว่า
สุนั
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
ข <laughs> สุนัข
อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะอะไรอะไรก็เกิ่ดขึ้นได้นะคะ
ใช ใช่เพราะว่าผมอะ ไปเจอหมาตัวหนึ่งมันเลียปากผมผมก็เลยมองว่ามันน่ารักดี
โอเค อุ๊ยแต่ว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วน้องโฟร์เหยียบมา อีกนิดนึงได้ไหมคะ
อ๋อได้ครับผม
โอเค ขอบคุณค่ะน้องโฟร์เห็นไหมล่ะ
ได้แล้วนี่
ได้แล้วเรียบร้อยนะคะมามีจะได้เห็นแบบน้องโฟร์แบบตรงกลางนะคะใช่อ่ะ
ได้ครับผม
มันม่วงเอ้าเขาบอกว่ามันม่วงน้อยใจแล้วอันนี้อาจจะเป็นหน้ามันม่วงน้อยใจนะคะ
เฮ้ยพี่ช่วยด้วยผีหลอกผีหลอก
อั
<laughs> ผีหลอก
นนั้นเสียงหัวเราะเอฟเฟกต์หรือเปล่าคะ โอเคนะคะผีหลอกไม่แล้วอยู่ตรงเนี้ยมีแค่โฟร์กับนุ้งนิก แล้วคือใครเป็นผี
เนี่ยดูดิ
อ่ะยังไง
ผีหลอกไม่เป็นไร
อ่ะมันไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราอาจจะหลอกตัวเองได้ไหมอันเนี้ย
ครับผม ได้ครับ
ได้โอเคนะคะอ่ะเห็นไหมคือทุกคนเม้นมาสนุกสนานกันมากนะคะสนุกสนานกันมากแล้วทีนี้ค่ะระหว่างคำถามต่อไปเลย
ใช่ ครับผม
ระหว่าง extrovert นะคะกับ introvert
ครับผม
มาหมีเดาใจมาได้เลยค่ะแต่ว่าคือตอนนี้น้องโฟร์เขียนคำตอบแล้วนะทุกคนน้องโฟร์เขียนคำตอบกันแล้วนะคะทุกคนค่ะ
เร็วมาก
เร็วมากเร็วมากนะคะ ดันเม้นกันมาได้เลย ดันเม้นกันมาได้เลยนะคะ
โอเค ตอบไหมครับตอบเลยไหมครับ
ตอบเลยไหมตอบเลยไหมเดี๋ยวรอมามี โอ้โหเขาตอบกันมาเต็มเลยค่ะน้องโฟร์มางั้นจะเตรียมเฉลยกันแล้วนะคะ 3 2 1
โอเค เนื้อ นี่
เลิศเลยล่ะเลิศเลยล่ะ เลิศเลยล่ะ ใครทายถูกบ้างคะ
มามีช็อกหมดละ
มีใครทายถูกบ้างคะ นี่ไงเขาบอกว่าโฟร์เท่ากับอิสระค่ะ ถูก อันนี้ก็ถูก อันนี้ก็จริง
Microsoft ใช้บ่อยครับตอนเด็กๆใช้บ่อยใช่ใช้ทำงาน
เล่นเองขำเองมีอยู่จริง
ใช้ทำงาน โอเค
มีอยู่จริงนะคะอ่ะ
ผิดนะเนี่ยยังไม่ถูกสักข้อเลย
ไม่ถูกสักคนเลยมามีไม่ถูกเลยนะคะ
เดาใจไม่ถูกสักคนเลย
โอ๊ยแต่ว่ามีคนบอกว่าเราทายถูก ทายเป็น Microsoft Word จริงๆเหรอคะ
จริงปะเนี่ย
จริงๆเหรอคะ
เฮ้ยแสดงว่าคนนั้นน่ะเริ่มรู้ใจผมแล้ว
เฮ้ยเขาอาจจะเลี้ยงเรามา อ่ะ ไปต่อกันเลย เราตอบ โอ้โห มีคนบอกว่าเราตอบ คือพอโฟร์ตอบ Microsoft Word ทุกคนตอบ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 เลย อ่ะโอเคคำต่อไปทุกคนน่าจะเริ่มตื่นเต้นแล้วว่า
โอเค โอเคว่าจะถูกหรือเปล่านะ
จะถูกหรือเปล่าเริ่มเดาใจกันงงๆแล้วนะคะ
โอเค โอเค
อ่ะคำถามต่อไปเลยค่ะ ข้อที่ 4 ของเราระหว่างสายร้องนะคะ กับสายเต้น
โอเค
แต่ล่าสุดพี่ชอบมากเลยนะ
ชอบอะไรครับ
ตรงแฟนคอนปอนภูวินอะ
<laughs> เหรอครับ
อะไรนะ น้องโฟร์อะไรนะ
ชอบชอบอ่า
จังหวะสุดท้ายอะ
จังหวะหัวใจ
ที่ว่าจังหวะ
จังหวะหัวใจ
เออนะคะ ทุกคนคืออันนั้นอะโดนเส้นมาก โดนเส้น MC มากอ่ะตอนนี้นะคะ ในเม้นท์ของเรานะคะมามีตอบว่าเต้นเต้นอู้เต้นเยอะเต้นเยอะ
เออเต้นเยอะนะอ่า
เต้นเยอะนะคะอ่ะตอนนี้ทุกคนตอบเต้นเยอะนะ แต่ก็ตอบมีร้องมาเหมือนกันนะคะ
ตอนนี้ทุกคนตอบเต้นเยอะใช่ไหม
ใช่ ทุกคนตอบเต้นเยอะ
โอเค โอเค
อ่ะตอนแรกน้องโฟนไม่ได้เขียนคำตอบค่ะทุกคนคือใช
เออใจยังเขียนไม่เสร็จ่
ยังเขียนไม่เสร็จนะตอนนี้เสร็จยังครับ
ใช่ครับผม เสร็จแล้วครับผม
อ่ะเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ3 2 1
สายสองครับพุทธมณฑล
คืออย่าว่าแต่เรามามีเลยค่ะ MC กับในห้องส่งตอนนี้นะคะ ก็เริ่มแบบว่าเริ่มอึ้งคืออึ้งไปเลย
เริ่มอึ้งอ่ะอึ้งว่ะ
อึ้งเลยนะคะทุกคน
โอเคต่อไปคำถามต่อไปกำลังสนุกเลยครับผม
กำลังสนุกเอาไปต่อไปต่ออย่าแผ่วอย่าแผ่วอ่ะช่วงก่อนหน้านี้น้องโฟร์ก็มีทั้งแบบผมดำแล้วก็ผมบลอนด์ถ้าให้น้องโฟร์เลือก
ครับผม
น้องโฟร์จะเลือกผมสีอะไรค่ะ
โอเคผมอะไรใช่ไหมครับผม
ผมรักคุณซะยิ่งกว่า
ผิดไม่ใช่หรอก
ไม่ใช่หรอกอ่ะโอเคไม่ใช่นะทุกคน ผม ฉันว่าอันนี้ทุกคนตอบถูกนุกนิกว่าอันนี้ทุกคนตอบถูก ถ้าเดานะ ถ้าเดาว่านุกนิกก็ยังไม่เห็นแบบว่าคำตอบน้องโฟร์เหมือนกันนะคะ
โอเคเอายัง
เอายังพร้อมยัง ตอนนี้ทุกคนตอบมาแบบโดนเส้น MC มากๆ 2 3
โอเคห นึ่ง สอง นี่
เลิศอะ BA คนนี้เลิศมาก
ผมรัก Skintific ที่สุดเลยครับ
คือเก่งมากอะเก่งมาก คืออยากเปลี่ยนคำถามเอาไปไว้สุดท้ายเลยอะอันเนี้ยคือแบบว่าเก่งมากนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่อะตอบมาว่าอะไรรู้ไหม
ตอบว่าอะไรครับ
ผมหล่อ
ผม เฮ้ยผมไม่ได้หลงตัวเองขนาดนั้นเลย
เฮ้ย มีมเยอะมีมเยอะวันนี้มีมเยอะแน่นอนนะคะ
โอเคครับผม
ใช่อะคำถามต่อไปกันดีกว่าค่ะ อันเนี้ยคือได้แน่ๆ
ได้แน่
ได้แน่ๆระหว่างตลก และ หล่อเท่ เราจะเป็นยังไงดีนะ
อุ้ยตลกเหอะโหข้างหลังตลกขนาด
เราชอบตัวเอง part ไหนนะ เราชอบตัวเอง part ไหน
ๆเอายัง
อ่ะเดี๋ยวเรามาอ่านเมนต์กันก่อนซิว่ามัมมี่อ่ะจะเดาเราถูกหรือไม่ จะเดาเราถูกหรือไม่ ทุกคนตอบหล่ออุ้ยทุกคนตอบมีคนตอบสวย
ใครสวย
มีคนตอบสวย
ใครสวย
คือตอนเนี้ย ถ้าถือไว้บอร์ดอะค่อนข้างเลยนะคะอ่ะพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วนะคะ เฉลยเลยค่ะน้องโฟร์
หล่อเท่
หล่อเท่ให้จบครบในคนเดียว หล่อเท่นะคะ น้องโฟร์นะแบบ แสดงว่าเราคิดว่าตัวเองแบบว่าหล่อเท่มากกว่าตลกถูกไหมคะ
ผมคิดว่าตัวเองตลกครับ <laughs>
อึ้ง อึ้งอ่ะ
โอ้พี่เห็นด้วยไหมล่ะว่าผมตลก
ทุกคนค่ะ ใครที่ติดแฮชแท็ก Skintific Like X Phone แล้วนะ อย่าลืมอีกแฮชแท็กหนึ่งนะคะ อึ้งอึ้งอึ้งอย่างนี้นะคะทุกคน
ใช่ครับกรรมการอึ้งครับ
ใช่กรรมการอึ้งนะคะอ่ะไปต่อกันดีกว่าค่ะ อย่าแผ่วอย่าแผ่วอุ้ยอันนี้อยากรู้มากๆว่าน้องโฟร์เนี่ยจะชอบตัวเองในลุคไหนนะคะ ระหว่าง bad boy
อืม
or ละมุน boy
อ่า
เอาล่ะ เอาล่ะ คือถ้าเกิดตอบ bad boy อ่ะพ่อมัมมี่อ่ะอาจจะใจบอดี
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
ชอบจริงๆเลยใจบดี
<laughs>
เอายัง
ใช่ เอายัง เอายังพร้อมหรือยังคะทุกคนค่ะ
เอายังเอายัง
พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง
พร้อมยัง
ทุกคนตอบ โอ้โห bad boy bad boy กันเต็มเลยอ่ะ3 2 1ค่ะ
ละมุดบอย ใครชอบกินผลไม้ เพราะว่าผมชอบกินผลไม้
เรามีมังคุด แล้วเราก็มีละมุด
ใช่ครับผม ละมุดบอย
คืออยากรู้มากว่าตอนเนี้ยทุกคนที่อยู่กับเราในไลฟ์อะค่ะ
จะออกหรือยัง <laughs> ขอโทษทีนะบอกว่าเฮ้ยมึงเอ้ย
ขอโทษ
อยู่อย่างเงี้ย
อยู่อย่างนี้อยู่อย่างนั้นนะคะ อุ้ยแต่น่ารักน่ารักค่ะน้องโฟร์ค่ะ ก็คือแบบปวดหัวกันไปข้างหนึ่ง
ปวดหัวกันไปข้างซะหนึ่ง่
ใช นะคะอ่ะ
รับรองก็ได้กินพาราด้วยนะครับหลังดูจบไลฟ์1 เม็ดนะครับ
อันนี้บอกทุกคนหรือว่าบอก MC
<laughs> พี่ปวดหัวกับผมเหรอ
ไม่พี่ไม่เคย พี่ไม่เคยน้องโฟร์พี่แบบ
ประทับใจ
อ๋อพี่พีทิชชู่ค่ะ
<laughs>
อ่ะโอเคนะคะ เราไปกันต่อเลยนะคะอ่ะจริงๆอ่ะน้องโฟร์ทร่วมงานกับเราเนาะ <laughs> ร่วมงานกับเรานะคะ มาแบบว่าระยะเวลาเนี่ยรวมๆก็ 1 ปีแล้วนะคะ ใน part แรกที่เราถ่ายไปเนี่ยจะเป็นลุคผู้เชี่ยวชาญ
อืม
แต่ใน part ล่าสุดที่เราเพิ่งถ่ายงานไปเนี่ยจะเป็นลุคในเรื่องของแบบ
อืม
boyfriend ระหว่างลุคผู้เชี่ยวชาญกับลุค boyfriend นะคะน้องโฟร์ทจะเลือกลุคไหน
โอเคครับผม
โอเค น้องโฟร์ทพร้อมยัง
ครับผม
มามีพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ถ้ามามีพร้อมแล้วค่ะเฉลยได้เลยค่ะน้องโฟร์ท
อ
โอ้โห
ืม boyfriend
boyfriend ทำไมเราถึงเลือกลุค boyfriend
ก็พี่ให้ผมเลือกอะ
เอ้า
ล้อเล่
ล้อเล่นโอเคล้อเล่น
น ก็เรียก look boyfriend เพราะว่าชอบ look boyfriend
รู้สึกว่ามันดูแบบว่ามันดูไม่ทางการเกินใช่ไหมคะ
ก็ที่จริงก็ชอบหมด
ชอบหมด
ใช่แต่ต้องเลือกก็พี่ให้ผมเลือก
โอเคเราไปกันต่อดีกว่าค่ะ เราไปกันต่อดีกว่าเนาะแต่อันเนี้ยพี่ว่าน้องโฟร์ทเลือกยาก
ครับผม
นั่นก็ลูกนี่ก็ลูก
เออ
ระหว่างลูกคุณหนู
เออ
และมันม่วง
โหยเลือกยากมากเลยอะ
จะ ยังเลยยัง แล้วลูกคุณหนูล่ะน้องโฟร์ท
อ่ะเอามี choice ลูกคนหนูด้วยเหรอ
เฮ้ย
เย้
เฮ้ยอ๋อไม่แต่อันเนี้ยน้องโฟร์ทอาจจะหักมุมแบบว่ากับเรามามีไง
ลูกคุณหนู สู้มันมุ่งไม่ได้หรอก
อันนี้
ลูกคนที่หนึ่งไง
อาจจะมีความหมั่นเคี้ยวกันเล็กน้อย
เธอมันลูกคนรองสู้มันลูกคนที่สองเธอสู้มันม่วงไม่ได้หรอก เธอชอบเหยียบเท้าฉัน ฉันจำได้นะ ชอบเตะด้วย
เอาล่ะคือสารตรงเนี้ยไปถึงลูกคุณหนูแล้วนะ
ใช่ครับผม
แสดงว่าตัวเมื่อกี้ที่มองกล้องอ่ะเราอยากให้แฟนคลับอัดเพื่อที่จะไป
ลูกคุณหนูโอเค
อ่ะไปต่อกันดีกว่าค่ะอ่ะตอนนี้นะเรามาถึงแบบว่าคำถามใกล้ช่วงสุดท้ายของเราแล้วใกล้แต่ว่ายังไม่ท้ายสุดนะระหว่างนะคะผิวแห้งอผิวมัน น้องโฟร์ทนะคะ